สนุกแต่เช้าเลย วันนี้สนุกแต่เช้าเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้าย จับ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 โอ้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  ตื่นมาก็สนุกเลยนะ ตื่นมาก็สนุกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับได้ไหมจับได้ไหม จับได้ไหม จับได้ไหม เฮ้ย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  โอ้ ชานม ชานมอุ๊ยชานม ชานมหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วเร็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 ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชว์โชว์โชว์มาดูแมวโชว์กันนะคะอุ้ยเวียนหัวแล้ว เวียนหัว เวียนหัวแล้วเหรอชานม หนีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว มาแล้วอู้วิ่งมาอย่างไว วิ่งมาอย่างไวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดเอา ทับกระโดด ทับกระโดดเนี่ยแรงเยอะมากเลยเนี่ยแรงเยอะมากจริงๆเลยตัวนี้น่ะ ชาบูชาบูมาแล้ว ชาบูอยากเล่นด้วยอ้าวโอ้ ชาบูก็อยากเล่นด้วย ว้าย ชาบูไปไหนมา ชาบูไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ยขึ้นไปชมวิวมาใช่ไหม ชมวิวมาใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ เอาออกกำลังกายลดพุง ลดพุงอ้าวอ้าวพุงใหญ่แล้วเนี่ย พุงใหญ่แล้วดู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  อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นวาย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  ชานมไหมชานม ชานมไหม เอาไหมเล่นไหม ชาบูมานี่มามาเมียวเมียว เมียวเมียวมานี่มามา อ้าวโอ้ เบาเบาเบาเล่นกันเบาๆนะเล่นกันเบา ดูชานม <laughs> อยู่ใต้ตู้ มุดไหลไปอยู่ใต้ตู้ โอ้โห นู่นอยู่ใต้ตู้ หยอกกันหยอกกันนะคะพี่น้องหยอกกัน ชานม <laughs> ดูสภาพชานมโอ้ย ออกได้ไหม ออกได้ไหมน่ะฮะ ฮะ ชาบูทำอะไรน้อง ชาบูทำอะไรน้อง ออกมาออกมาเร็วเร็วออกมาเร็ว นี่นกอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่อยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมออกมาก่อน <laughs> ดูดูดู โอ้ยุงยุงมายุงมา ยุงกัดออกมาชานมออกมาข้างนอกเร็ว <laughs> สนุกสนานแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ สนุกสนานแต่เช้า อู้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  อุ้ยอุ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ยโอ้ไปนี่แล้วไปนี่แล้ว ตกใจ เอ้าชาบูเอาไหมชาบูเล่นไหม อุ้ยอุ้ย ชาบูก็อยากเล่น เล่นสนุกสนานแต่เช้าเอาออกกำลังกาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเร็วเร็วเร็วใครจับได้ก่อนเร็ว ใครจับได้ก่อน ใครจับได้ก่อนเร็ว หนีไปอีกแล้วหนีไปอีกแล้ว หนีไปอีกแล้วว้ายโอ้ยดูดูดู ม้วนหน้าม้วนหลังโอ้ย เล่นกันเล่นกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันนะ ตัวนี้เป็นพี่นะคะตัวนี้เป็นพี่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ใช่ไหมตัวนี้เป็นพี่ใหญ่ ว้ายโอ้ยล้มกลิ้ง ล้มกลิ้งเลย สนุกมากสนุกมาก ล้มกลิ้งเลย ล้มกลิ้งเลยชาบูล้มกลิ้งเลย ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเร็วชาบู ชาบู ชาบู <laughs> สวัสดีค่ะกันเร็ว คนสวย คนสวย